ครับสวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้พบกับคุณครูบรรจบเข็มทองนะครับในการจัดการสอนออนไลน์ วิชาสุขศึกษาชั้นศึกษาปีที่ 6 สาระการที่ 4 การสร้างเสริมสุขภาพ สมรรถภาพและการป้องกันโรค โดยการที่ 10 โรคติดต่อสำคัญประเทศไทย วันนี้เราจะเรียนเรื่องโรคไข้เลือดออกครับ ความหมายและผลกระทบจากการระบาดของโรคติดต่อ โรคติดต่อหมายถึงโรคที่เกิดจากเชื้อโรค ซึ่งเมื่อเกิดกับสัตว์หรือบุคคลใดแล้ว สามารถถ่ายทอดไปสู่ผู้อื่นได้ เช่น โรคไข้หวัดนก โรคไข้เลือดออก และโรคไข้หวัดใหญ่ การเจ็บป่วยและเสียชีวิตทำให้ประเทศขาดประชากร ในการพัฒนาประเทศ เศรษฐกิจของประเทศไม่เจริญเติบโต เนื่องจากรัฐบาลต้องใช้จ่ายดูแลผู้ป่วยจากโรคติดต่อ โรคไข้เลือดออก
ไข้เลือดออกภัยร้ายจากยุงลาย เดงกีไวรัสหรือโรคไข้เลือดออกที่พบในไทยเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกีและมียุงลายเป็นพาหะของโรคพบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ซึ่งเชื้อไวรัสนี้มี 4 ชนิด ผู้ป่วยที่เคยป่วยแล้วสามารถติดเชื้อได้ถ้าได้รับเชื้อต่างชนิดกันหากอาการป่วยไม่ดีขึ้นภายใน 2-3 วันควรปรึกษาแพทย์ โดยโรคไข้เลือดออกมักจะมีอาการมีไข้ลอยสูง 39 องศาถึง 40 องศาประมาณ 2-7 วันปวดเมื่อยตามตัวปวดศีรษะ อาการเลือดออกถ่ายดำอาเจียนมีจุดเลือดออกตามตัว ตับโตมักกดเจ็บบริเวณชายโครงข้างขวา ระบบไหลเวียนเลือดผิดปกติหรือมีภาวะช็อกช่วงไข้ลดจะกระสับกระส่ายมือเท้าเย็นชีพจรเบาและเร็วความดันต่ำบางรายอาจพบอาการรุนแรงเช่นไตวายเกล็ดเลือดต่ำและมีการรั่วของพลาสมา การรักษา โดยให้ยาลดไข้ ยาลดไข้ที่ควรใช้คือพาราเซตามอลห้ามใช้แอสไพริน ควรดื่มน้ำให้เพียงพอในรายที่ขาดน้ำให้ดื่มน้ำเกลือแร่บ่อยๆรวมทั้งดูแลอาการอย่างใกล้ชิด ถ้าผู้ป่วยมีอาการกระสับกระส่ายมือเท้าเย็นคลื่นไส้อาเจียนใจสั่นหน้ามืดในช่วงไข้ลดให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที การป้องกัน โดยการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง กำจัดภาชนะที่มีน้ำขังในบริเวณบ้าน เช่น ยางรถยนต์ ถังขวดน้ำและอ่างน้ำ เป็นต้น ใช้สารเคมีเช่นทรายอะเบตและยาฆ่าลูกน้ำใส่ลงไปในบ่อน้ำ ใช้สารเคมีพ่นตามบ้านและแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย รวมทั้งป้องกันร่างกายด้วยการใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ใช้ยาทากันยุง ฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกโดยการฉีด 3 เข็ม เข็มแรกเดือนที่ 1 เข็มที่ 2 เดือนที่ 6 และเข็มที่ 3 เดือนที่ 12
เอาละครับ หลังจากเรียนดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก เรามาเรียนเจาะลึกลงไป มาดูครับสาเหตุของโรคครับ โรคไข้เลือดออกที่พบในประเทศไทยเกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อเดงกี ที่มียุงลายเป็นพาหะนำโรค มักจะพบการระบาดของโรคในช่วงฤดูฝน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในภาวะโลกร้อน ส่งผลให้วงจรชีวิตยุงลายเปลี่ยนไป คือมีชีวิตที่ยาวนานขึ้น วางไข่ได้มากขึ้น จึงมีการระบาดตลอดทั้งปี นี่ครับลักษณะของยุงลายที่เป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก มาดูแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายครับ ยุงลายจะวางไข่ตามภาชนะที่มีน้ำนิ่งและใส แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายที่สำคัญเช่น โอ่งน้ำที่ไม่มีฝาปิด จานรองขาตู้กับข้าวหรือขาโต๊ะ จานรองกระถางต้นไม้ น้ำในแจกันบ่อซีเมนต์ในห้องน้ำ นี่ครับคือแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย การติดต่อของโรคไข้เลือดออก ยุงลายมักออกหากินเวลากลางวัน โดยจะไปกัดผู้ป่วย ซึ่งเป็นโรคไข้เลือดออก จากนั้นเชื้อไวรัสจะฟักตัวอยู่ในยุงประมาณ 8-12 วัน ซึ่งเมื่อไปกัดคนอื่นก็จะปล่อยเชื้อไวรัสไปยังผู้ถูกกัด และเมื่อเข้าไปสู่ร่างกายของคนประมาณ 5-8 วัน ก็จะแสดงอาการของโรคออกมา อาการของโรคไข้เลือดออกเริ่มจากมีไข้สูงติดต่อกัน 3-4 วัน หายใจหอบ บางรายมีจุดแดง หรือผื่นขึ้นตามแขนและขาและลำตัว หรือมีรอยช้ำตามผิวหนัง เนื่องจากมีเลือดออกใต้ผิวหนัง บางคนอาจอาเจียน หรือถ่ายอุจจาระเป็นสีดำ เนื่องจากมีเลือดออกในระบบทางเดินอาหาร สำหรับผู้ที่มีอาการรุนแรงอาจช็อกและเสียชีวิตได้ หากไม่รับการรักษาทันท่วงที แนวทางการป้องกันโรคไข้เลือดออก 1. กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เพื่อตัดวงจรโรคไข้เลือดออกโดยใช้มาตรการ 4 ข้อทีครับ 5 ป.ดังนี้ 1. ปิด คือปิดภาชนะที่มีน้ำขังให้มิดชิด ดูรูปภาพประกอบครับ ปิดฝาโอ่งน้ำให้มิดชิด 2. เปลี่ยน คือเปลี่ยนน้ำในภาชนะที่มีน้ำขังอยู่เสมอ เพื่อป้องกันยุงลายมาวางไข่ เช่น แจกันดอกไม้ และเทน้ำในจานรองกระถางต้นไม้อยู่เสมอ ดูภาพประกอบครับ 3. ปล่อย คือปล่อยปลากินลูกน้ำ เช่น ปลาสอด ปลาหางนกยูงในแหล่งน้ำ เพื่อให้ปลากินลูกน้ำของยุงลาย ในภาชนะที่ไม่สามารถปิดฝาได้ เช่น อ่างบัวหรือบ่อน้ำ ดูรูปภาพประกอบครับ 4. ปรับ คือปรับสิ่งแวดล้อมภายในบ้าน เรือน โรงเรียนและชุมชน ไม่ให้แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เช่น เปิดหน้าต่างบ้านให้สว่าง ตัดต้นไม้รกทึบออก ถมหรือกลบบ่อหลุมไม่ให้มีน้ำขัง 4. ปฏิบัติ คือ
ปฏิบัติการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกๆ 7 วัน เพื่อตัดวงจรชีวิตของยุงลาย ก็เลยดูรูปภาพประกอบครับ ใส่ทรายเคมีเพื่อทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในภาชนะบรรจุน้ำใช้
ข้อ 2 ครับ ใส่ทรายเคมีหรือเกลือในภาชนะที่มีน้ำขัง
เช่น ที่รองขาตู้กับข้าว แจกันดอกไม้ เพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลาย หรือฉีดพ่นหมอกควันเพื่อกำจัดยุงลายในบ้าน โรงเรียนและชุมชนเป็นประจำ 3. ระวังไม่ให้ยุงลายกัดด้วยการนอนกางมุ้ง 4. ทำลายภาชนะที่น้ำขัง เช่น กระป๋องเปล่ายางรถยนต์ อันนี้เป็นรูปภาพการรณรงค์เพื่อเห็นความสำคัญการกำจัดลูกน้ำยุงลายและอันตรายของโรคไข้เลือดออกครับ การระบาดของโรคติดต่อส่งผลกระทบต่อประชาชน
และประเทศชาติ ทั้งในด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม ทุกคนจึงต้องช่วยกันป้องกันการระบาดของโรค โดยเริ่มตั้งแต่ที่บ้านของตนเอง ครับการบ้านวันนี้ 1. ให้นักเรียนอ่านหนังสือนะครับ ข้อ 2 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด
หนังสือศึกษาหน้าที่ 202 และหน้า 203 นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งไลน์กลุ่มห้องของตนเอง
นี่คือการบ้านหน้า 202 และหน้า 203 ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ